ราคาน้ำมันลดลงแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าปั๊มไหนถูกสุด วันนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สำคัญสำหรับผู้ใช้รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เพราะปั๊มน้ำมันหลักๆของประเทศ ได้แก่ปตท.บางจากเชลล์ และ PT ได้ปรับลดราคาน้ำมันบางชนิดลงแล้ว ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคในช่วงที่เศรษฐกิจยังคงผันผวน แต่คุณรู้ไหมว่าปั๊มไหนถูกสุด นี่คือคำถามที่หลายคนอาจจะพลาดไปวันนี้เราจะพาคุณไปเช็คราคาน้ำมันจากปั๊มใหญ่สี่แห่ง เพื่อให้คุณสามารถเติมเต็มถังได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ปตท.ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตร แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาท ลิตร และเบนซินอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับผู้ใช้รถยนต์ บางจาก ราคาน้ำมันดีเซล S อยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตร และแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S EVO อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท ลิตร ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพสูง PT ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตร และแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่คึกคักเท่ากับปั๊มอื่นๆ เชลล์ ราคาน้ำมันเชลล์ฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ อยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพสูงรวมกับราคาที่คุ้มค่า คำถามที่น่าสนใจ ทำไมราคาน้ำมันจึงลดลงในช่วงนี้ คุณคิดว่าราคาน้ำมันจะคงอยู่ที่ระดับนี้นานแค่ไหน มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ